สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
อ่าคุณสิริพรคุณสิริพรเป็น มีอาการปวดที่ส้นเท้าสักกี่ปีฮะ
อืม ประมาณสามสี่ปีได้
สามสี่ปีที่แล้วปวดปวดยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ มันปวดตรงพื้นนะคะ ตรงส้นส้นเท้าค่ะ แตะพื้นไม่ได้นะคะ
เป็นช่วงไหนฮะหรือว่าทั้งวันเลย
มันเป็นเป็นตลอด
เป็นตลอด
ค่ะ เพราะว่าก่อนถ้าเรานั่งอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเรานั่งแล้วเราพอเราลุกขึ้น แตะไม่ได้ แต่ถ้าเราต้อง ต้องยืนสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เดินได้ทั้งวัน แต่ถ้ากลับมานั่งอีกเป็นอีกค่ะ
อืม ไปเคยไปหาหมอไหมฮะ
โห <laughs> ไปเยอะค่ะ แทบจะทุกโรงพยาบาลค่ะ
คือแสดงว่ามันปวดมาก
ปวดมาก
เหยียบลงไปแล้วพอเหยียบครั้งแรก
เดินไม่ได้ค่ะเหยียบปุ๊บต้องต้องยืนอยู่เฉยๆ
สองข้างหรือข้างเดียว
คือกดลงไม่ได้ข้างเดียวข้างซ้ายค่ะ
เป็นข้างซ้ายข้างเดียวด้วย
ข้างซ้ายข้างเดียว แล้วก็วันดีคืนดีบวม
บวมอีก
บวมและเขียวค่ะ
อืม
ค่ะ
ถามคุณหมอหมอบอกเป็นอะไรฮะ
คุณหมอวินิจฉัยโรคมาครั้งแรกไปโรงพยาบาลที่หนึ่งในกรุงเทพเนี่ยนะคะคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
คือคือไม่ได้พูดอะไรเลย ก็จัดยาให้ทาเป็นเจลแล้วก็ยารับทานนะคะ เป็นเม็ดกลมๆ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็มารับทานยาตามคุณหมอบอกนะคะแล้วก็ทาเจลตามที่คุณหมอบอก
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเออเราทานยาแล้วนะ
อืม
ทาเจลแล้วนะ
อืมอืม
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ แล้วจะ
ไม่แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ไม่ดีค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรา หลอกตัวเองว่าเราทานยาแล้วนะอย่างเงี้ย
อุปทาน
ค่ะ
เฮ้ย
จริงค่ะ แล้วจากนั้นมาทีนี้ก็
ไปหาหมอมากี่คนฮะกี่
โอ้โหเยอะแล้วค่ะ แทบจะทั่วลง ทุกโรงพยาบาลแล้ว
ฝังเข็มฝังเข็ม
ไม่ได้ฝังค่ะ ท้ายสุดนี่ก็ไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งเขาคุณหมอก็สั่งให้เจาะเลือด
อืม
เอ็กซเรย์
อืม
แต่ว่าวิจัยออกมาก็วินิจฉัยออกมาก็บอกคุณหมอบอกว่า ดูแล้วกระดูกไม่เป็นไรนะครับ
อืมอืม
แล้วก็
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
จะจะบวมนี่บวมน้ำหรือเปล่า
อ๋อสงสัยว่าบวมน้ำ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอบางแห่งก็บอกว่าอย่างนี้ บอกว่า เอออย่างนี้นะครับ หมอแนะนำว่าแช่น้ำอุ่นถึงร้อนพอเราทนได้
ครับ
ดิฉันก็ทำทุกวัน ก็บอกเออเราแช่น้ำร้อนแล้วนะ
อืมอืมอืม
<laughs> มันไม่ดีขึ้นค่ะ ค่ะ
กี่เดือนผ่านไปก็ไม่ดีขึ้น
โอ้ไม่มีดีเลย จนจนท้อค่ะ คือสารพัดทีนี้แฟนก็บอกว่าเอาละมันไม่หายแล้วยังไงก็ไม่หาย ใบละหุงอะไรต่ออะไรเอามานวดมาคบมาทำทุกอย่างตามโบราณนะคะพวกเราคนบ้านนอก
อืม ครับครับ อ่าแผนโบราณก็เอา
ใช่เอาทุกอย่างแล้วค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี ทีนี้ตอนที่ว่ามาเอ็กซเรย์นี้ดิฉันก็คุยกับคนไข้ทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกโอ้ยโรคนี้ไม่หายหรอกเจ๊โรคเวรโรคกรรม
โรคเวรโรคกรรมอืม
เขาบอกไม่หายหรอกเจ๊จนตายโอ้โหใจเหลือนิดเดียว
เออ
เขาพูดอย่างนี้
คือเดินไม่ได้นี่มันหมดเลยนะ
โอ้มันจะไปไหนได้แล้วคะไปไหนไม่ได้เลย
ก็ต้องเขย่งเขย่งไปเรื่อยๆเลยฮะ
โอ้มันทุเรศ
เออมันทรมานนะ
ทรมานมากค่ะ
หมอยังไม่ฟันธงว่าเป็นอะไรสักราย
ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะดิฉันจนไม่รู้เขาบอกว่าโรคเวรโรคกรรมใช่ไหมดิฉันก็ไปบวช ไปอยู่สำนักสงฆ์เลยในป่าไทรโยค
บวชชีเลย
มันหมดหนทางแล้วค่ะคิดว่าไม่หายละ
อ่าเอาเอาทางธรรมเขาว่าละอ่าดีไหมดีขึ้นไหม
นะ ก็ ไม่ดีอะค่ะก็คือบวชก็ถือว่าเออเราไปทำกุศลนะก็เออค่ะแต่ถามว่าหายเจ็บปวดไหมไม่หายค่ะ
อ่าไปสงบจิตนะฮะอ่า อืม
ก็จนท้ายสุดนี้ดิฉันก็มาดูทีวีเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เห็นว่าเออออกทางรายการทีวีก็มีบีมใช่ไหมคะ
อืมอืม
ดิฉันโอ้ฟังดูแล้วทีแรกก็ไม่ได้สนใจพอฟังดูแล้วเออมันเหมือนกับโรคเราที่เป็นนะพ่อก็คุยกับแฟน
ครับ
จดเบอร์โทรจดเบอร์โทรก็จด
อืม
ก็เลยโทร
อืม
ก็ไหนๆก็ไหนๆคิดว่าอย่างนี้ไม่รู้ใครจะหลอกจะเลิกเลยถ้าเขาหลอกให้เราหายได้เราก็หาย
คือสารพัดวิธีแล้วก็ไม่ดีขึ้น
มันมันก็ถึงเข้าวัดมาแล้วนี่คะ
อีกสักวิธีหนึ่งจะเป็นไรไป
จะเป็นไรไปค่ะใช่ไหมคะ
อ่าเสร็จแล้วยังไงดีฮะ
ก็ลองทานดูเอ๊ะ อันนี้เราจะบอกว่าเออเรากินบีมแล้วนะหรือเปล่าก็ไม่ว่าแล้ว
ครับ
พอเราทานเข้าไปแล้วปุ๊บถ้าเป็นของดิฉันเองดิฉันจะไม่พูดคำนี้
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันพูดเหมือนกับว่าเรานี่เอ๊ะเที่ยวหลอกคนอื่นหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมคะเราทานขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยก่อนนอนปุ๊บดิฉันทานเข้าไป
ทานก่อนนอนกี่เม็ด
ตึกค่ะเพราะว่าวันนั้นได้รับบีมนี่ตอนค่ำตอนเย็นนะคะ
ครับ
ก็เลยทานก่อนนอนเข้าไป
สองเม็ด
ก็เลยสองแคปซูลค่ะ
อืม
ก็เลยเอ๊ะตื่นเช้ามาเอ๊ะเราเป็นอะไรเนี่ย เออมันมันเบาค่ะ มันเบามากจากดิฉันที่ว่าลุกมาก่อนอื่นโทษนะคะคุณต้นลุกมาปุ๊บดิฉันต้องทำอย่างนี้ก่อนนะคะก้มกดลงก่อนเสร็จแล้วปุ๊บ
ทดลองดูก่อนว่าไหวไหมอ่า
ทดลองดูค่ะไหวไหมถ้าได้ปุ๊บก็ค่อยๆตั้งตั้งตัวก่อนถ้าถ้าตั้งได้ก็ค่อยก้าวทีละก้าว
อ่าอ่า ครับ
ค่ะถึงจะไปได้จากนั้นโอ้มันไม่ใช่มันไม่ต้องฤาษีดัดตนแล้วมันลุกได้
อืม
ค่ะ
แค่วันแรกเหรอฮะ
รู้สึกเลยค่ะก็อย่างที่ฉันเรียนแล้วว่าว่าทุกทุกยาที่ไปหาคุณหมอมาไม่ได้ว่าคุณหมอไม่เก่งนะคะแต่อาจจะไม่ตรงกับโรคเราก็ได้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์สันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีฮะ
เป็นมากี่ปีแล้วขอโทษค่ะ
สามสี่ปีได้ค่ะ
สามสี่ปีนะคะ
ค่ะ
คือถ้าดูลักษณะอาการแล้วมันน่าจะเป็น bone spur นะคะแต่ทีนี้ตะกี้บอกว่าหมอเอ็กซเรย์แล้วไม่เห็นอะไร
ใช่ค่ะ
คือคือจริงๆมันจะโดยปกติเนี่ยที่ส้นเท้าเนี่ยจะเป็นเป็นประจำสำหรับคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
นั่นก็คือมันมีการเสื่อมของกระดูก
กระดูก
เพราะฉะนั้นพอมีการเสื่อม
ครับ
มันก็จะงอกขึ้นมา
อืม
ที่เขาเรียก bone spur หรือกระดูกงอกอะนะคะแต่ทีนี้ไม่ไม่ใช่กดทับค่ะมัน
แล้วมันก็จะไปกดทับ
คือคือถ้ามันออกที่ส้นเท้าเนี่ยนะโดยปกติเนี่ย คนแก่เนี่ยมักจะเป็นที่ส้นเท้าแต่ถ้าเป็น
ครับ
คนที่ยังอายุไม่เยอะเนี่ยอาจจะเป็นที่หลังส้น
อืม
เพราะว่ารองเท้าคับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุของกระดูกงอกนี่เกิดจากกระดูกเสื่อม
ครับ
หรือกระดูกมันบาดเจ็บคือมันไปถูกันหรือหรือโดนอย่างอื่นถู
อืมอืมอืม ครับ
หรือว่าไปถูกับพวก เอ็นยึดอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะเกิดกระดูกงอกแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเอ็กซเรย์ไม่เห็นน่ะนะคะคือจริงๆมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะมันไม่ใช่อย่างงอกออกมาให้เราเห็นเป็นเขาหรืออะไรอย่างนั้นค่ะค่ะ
อ่าอ่าฮะ อืม อาจจะยังช่วงเริ่มต้นใช่ไหมฮะเออ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเวลาเราวางเท้าเนี่ยเราจะไม่ได้แต่ว่าสักพักหนึ่ง
ครับ อือฮึ
มันก็จะทำได้คือคือฟังดูแล้วมันเหมือนกับกระดูกงอกที่ส้นเท้าอ่ะนะฮะ
ครับครับแล้วทำไมบิมถึงแป๊บเดียวเนี่ยคืนเดียว สีอะไรฮะ
เออดิฉันรับทานทั้งสีเขียวกับสีชมพูค่ะอย่างละหนึ่งแคปซูลค่ะ
พร้อมกันเลยเหรอฮะอย่างละหนึ่ง
ค่ะ
เขียวหนึ่งชมพูหนึ่ง
ค่ะ
พร้อมกันเลยคืนเดียว
ค่ะ
งงเลย
<laughs> ก็คืออย่างนี้นะคะ อาจารย์คะเรียนตรงๆนะคะ ว่าดิฉันก็หมดหนทางแล้วนะคะ คือว่า เรารักษามาทั่ว ยาสมุนไพรที่ไหนที่ไหนเขาว่าเก่งชัยนาทดิฉันยังไปเลย
ครับ อืม
ค่ะ ไปทุกที่ถ้าใครอยู่จังหวัดนครปฐมนะคงจะรู้คุณหมอที่หนึ่งคือเจ็บตรงไหนฉีดตรงนั้น
อืม
นะคะ คุณต้นลองนึกดูนะคะ ว่าเราเจ็บเรารู้ใช่ไหมคะ
ครับ
เราเจ็บเจ็บแทบตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาตรวจปุ๊บเขาพอเราเจ็บนะเขาฉีดตรงนั้นเลยโอ้โห
อืม โอ้ก็ยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่
ครับผมเมื่อกี้ที่ผมหลับตาผมนึกกราฟของการกินแคปซูลแล้วมันเป็นอย่างไรนะฮะแล้วลองนึกภาพว่าสองเม็ดแล้วมันมาทับกันแล้วเกิดอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม
ที่จะที่พบ จากการกินสองแคปซูลอย่างที่ว่าเนี่ยเมื่อมันผสมกันแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไปลด การอาการอักเสบ ลดอาการปวดซึ่งเกิดขึ้นจาก
อืม อืม
ที เอช สอง
ครับ
สูงไป
ครับ
นะครับก็จะมีความสามารถในการควบกันระหว่าง ที เอช หนึ่ง ในการสีเขียวและสีชมพู
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดเนี่ยหายไปก่อนนะครับ
อืม
หายไปก่อนแล้วหลังจากนั้น จะมีการสร้าง มวลกระดูกเพิ่มขึ้น
ครับ
ต่อมาน่าจะใช้ไปเรื่อยๆนะฮะมวลกระดูกจะมีการสร้างเพิ่มขึ้น
อืม อืม
นะอาการก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
จนทานไปจนเมื่อไหร่ครับคุณสิริพรถึงมั่นใจว่าตัวเองดีขึ้นละหายละ
เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วนะคะ เรียนตรงๆนะทีนี้ดิฉันโกหกไม่เป็น
อืม
วันพรุ่งนี้ได้เดือนหนึ่งค่ะ
วันพรุ่งนี้จะครบเดือน
ค่ะ
จะครบเดือนนี้หมายถึงว่าตอนนี้มั่นใจแล้วว่าไม่เป็นไม่เจ็บไม่
ก็ มั่นใจหรือเปล่านะคะ แต่ดิฉันก็รู้สึกมันไม่เป็นไร เวลาก่อนจะจะลุกขึ้นมานี่ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะคะ
อืม
ไม่ได้หลอกตัวเอง
อืม
ไม่ได้เป็นอุปทาน
เล่าให้สามีฟังไหมฮะ
ก็โอ้โหผัดกันทะเลาะกันเลยค่ะ ผัดกันบีบผัดกันนวด
อ๋อ